สำหรับในกรณีของคนที่เป็นโรคเรื้อรังนะครับอธิบดีกรมการแพทย์เตือนนะครับอย่าหยุดยาเองนะฮะเพราะว่าเกิดอันตรายมากสำหรับเจ้าของไข้เองหรือว่าเจ้าของแพทย์เจ้าของไข้นะครับจะเป็นผู้สั่งยาโดยตรงยาหยุดยาโดยพละการอาจเกิดอันตรายได้ครับจากกรณีนะครับมีการเปิดเผยอุทาหรณ์เกือบเสียแม่จากไลน์กลุ่มสวัสดีวันจันทร์โอ้โหกลุ่มนี้รู้อายุเลย
อืม ครับ
หลังแม่หยุดยาลดความดันลดไขมันตามคำแนะนำของกลุ่มโอ้โหพออ่านสองบรรทัดนี้แล้วจริงไหม
ครับ มันจริงมันเป็นเรื่องปกติฮะคุณแม่บางทีเนี่ยก็จะมีอะไรที่แชร์ต่อมาให้เราโดยที่เราก็เอ๊ะ
มี Amazing นะ วิ
งงๆกับข้อมูลที่ส่งมา
สูตรยานี้ผีตนใดบอกมารือ
อืม ถูกต้องอืม
เป็นหม้อต้มเป็นยาจากควักอะไรมาก็ไม่รู้ดองสุราต้มกินเองบ้าง
ครับ อืม
เกิดจากกลุ่มนี้ล้วนฮะฟังกันก่อนนะครับตามคำแนะนำนั้นนะครับของกลุ่มนี้ทำให้แพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์อธิบดีกรมการแพทย์ได้เปิดเผยข้อมูลในปัญหาด้านนี้ว่าปัญหาในด้านสุขภาพในลักษณะต่างๆมักเกิดขึ้นอยู่เสมอในการดูแลผู้ป่วยโรคเรื้อรังทั้งเบาหวานความดันลักษณะอาการรักษาโรคทั้งสองโรคนี้ต้องใช้ยานะครับในการควบคุมน้ำตาลในเลือดและความดันโลหิตซึ่งผู้ป่วยนะครับต้องรับยาตามแพทย์เจ้าของไข้สั่งแนะนำไปสักพักหนึ่งจนกว่าค่าน้ำตาลในเลือดหรือความดันจะอยู่ในระดับที่โอเค stable
ครับ อืม
ซึ่งในส่วนนี้มีจำนวนไม่น้อยครับเข้าใจผิดไปว่าหยุดยาเองได้สบายแล้วรู้สึกดีหยุดเองได้
อืม ครับ
แต่ปัญหาคือพอหยุดปุ๊บน้ำตาลในเลือดมันพุ่งฮะซึ่งทำให้เกิดอันตรายอย่างมากขอยืนยันว่าจะหยุดยาหรือรับประทานต่อเนื่องเนี่ยต้องอยู่ในการควบคุมของแพทย์เจ้าของไข้เท่านั้น
อืม ใช่แล้วนะครับค่อนข้างที่จะเป็นโรคเฉพาะด้วยแล้วก็มีเขาเรียกว่าผลกระทบที่รุนแรงนะคุณผู้ชมอย่างไรก็ตามเนี่ยขอเตือนคนที่มักได้รับการส่งกลุ่มในลักษณะดังกล่าวนะครับต้องหาแหล่งข้อมูลที่ชัดเจนแล้วก็ปรึกษาแพทย์เจ้าของไข้ก่อนทำตามเพราะว่าถ้าทำในทันทีเนี่ยนอกจากจะไม่ส่งผลดีต่อสุขภาพแล้วนะครับอาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพอีกด้วยการแชร์ข้อมูลพวกสุขภาพครับมักพบอยู่บ่อยๆอันดับแรกต้องหาแหล่งที่มาก่อนว่ามีความน่าเชื่อถือหรือไม่ที่สำคัญนะครับเมื่อได้รับข้อมูลแล้วเนี่ยต้องปรึกษาแพทย์ประจำตัวที่รักษาเราเป็นประจำก่อนว่าเราเหมาะสมหรือว่าสามารถดำเนินการตามได้หรือไม่เพราะแม้บางข้อมูลที่มีแหล่งที่มาอย่างชัดเจนนะคุณผู้ชมแล้วก็มีความน่าเชื่อถือเนี่ยแต่ก็ไม่ได้แปลว่าจะเป็นสิ่งที่เหมาะสมกับเราเสมอไปเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อรับข้อมูลมาแล้วต้องปรึกษาแพทย์เจ้าของไข้โดยทันทีอันนี้เป็นคำพูดของแพทย์หญิงอัมพรนะครับอธิบดีกรมการแพทย์นั่นเองครับ
ครับ